เอ็นไงวะ
ใหญ่กว่านี้นะ
เอาเผาว่าแล้วนี่
นี่จักเราไว้ใส่ของเขาแล้ว
เราสารเราสู้เอ้ยเรา
เนี่ยมันบ่ขึ้นบ่ลงให้ดอกนี่
สูง จะคอยบ่มี
แต่ว่าลงก่อนมันขางจีดีจีดีเขามันขาด
มันมัดบ่ได้ติ
บ่มันขาดสุดแล้วมัดแล้วมันก็เหินพันว่า ถามอีกแล้วยายวาดว่า ถามมาจังไดไผถาม ใช่ โอ้ถามอีกแล้วสวัสดีค่ะไผน้อน้องกาสาหรือไผ ถามอีกแล้วเลิฟ14ขอบคุณมากมายนะคะ
อย่าเพิ่งเหยียบบ่เอาขาออกบ่ เดี๋ยวซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่น
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาทักทาย
อย่าเพิ่งเหยียบเด้อ
มันสิบ่ค่าจีดีติแต่ฉันไม่เอาซ้ำนั่น โอ้ย เขาก็เบิ่งปีนทองเนาะ เขาก็เบิ่งว่าแต่20กว่านาทีจังไดมันได้30กว่านาทีแล้วนี่
อ้าว
เบิ่งท่านผู้ชมเป็นเวลา เบิ่งปีนทอง
ได้ก็เอาซ้ำนั่นแล้วมันลงแล้ว
เวลาเขาไปเย็บเขาก็สิตัดออกอีก ตอนนี้เขาก็ตัดพอประมาณก่อน ได้บ่มัน
ได้แล้ว เขาว่าเขาใส่ อันนี้ไว้แล้วก็ได้มาถอดออก
อันนี้ก็สิยิงหวานตัวยิงหวานอยู่เฮือน
ใส่ถุงไว้แล้วแม่
มันคือมันแห้งแท้ว่าซั่นสิพามันไปขาใส่เขานกเบิ่งนี่ว่าซั่นว่า
อู้บัดจังว่าผัดว่าพากันว่านี่หยังเสือตำหมาบ่พากันตำสารมันแล้วผัดว่า
เออ ก็คืออยากพามันซื่อดอก ก็คืออยากจมเนาะ ตอนนี้ก็สิเปลี่ยนสีสลับลายเด้อจ้ะพี่น้อง
โอกาสมา
จะเปลี่ยนสีสลับลาย
กันมาแล้วติ
อะไรคุณ ปีใหม่
บ่กันมาแล้วนะ
เออบ่กัดบ่มาเฮาสิได้มาติ บ่มีคน
นี่นั่นไปใส่
ที่นั่นก็สิหันให้มันอยู่ติมันสั่ง
เราก็เสียใจ
แต่ร้านเจ้าของคิงๆมันก็ยัง บ่ยัง ขอบคุณเด้อจ้ะพี่น้องสิพาพี่น้องลงไลฟ์แล้วได้บัดนี้
อันใดบ่
ได้อยู่
นี่ไหนของสาว กินอะไร อาบ
นี่มันสิมีแนงใหญ่แหงแต่งั้นเฮาว่ามีอยู่จักอยู่ไส มันพันไว้ในขวดนี่
ก็จะสลับสีนะคะทุกคน เปลี่ยนลาย
ตำหมกสี่มื้อบ่ทันได้พอพื้น
เดี๋ยวมื้ออื่นน่ะมาเบิ่งสีใหม่เด้อสิเอาสีใหม่ให้เบิ่งมื้ออื่น มื้อนี้จะได้ก็สิคุ้มให้แล้วสีนี่ เพราะว่าอยากตำสีใหม่แล้ว
ไว้ออกไปแม่
บ่เดี๋ยวสิอันนี้แล้วสิลงไลก่อนจะสิยับ
อันนั้นมันสิถือโทรศัพท์หงายหลังหวา
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยกมือบายบายได้นะคะทุกคน โอ้ย ยังบ่ทันพ่อขบสีตัวนี้ จังสิว่า คือน้องเอ็ดเย็บผ้านั่นว่า คันเว้าเนี่ยก็หลงจังสิว่า ใครได้มันเป็นศาสตร์ คันเย็บแบบนั้นมันทนเลาะติ ยกมือบายบายได้นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ใครอยู่บ้างโชว์มือหน่อยเร็ว ใครอยู่บ้างโชว์มือหน่อย <laughs> ขอตัวค่ะทำงาน ขอบคุณมากมายค่ะ วิลาวาน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทาย ถ้ามีช่องก็ไปคอมเมนต์ให้ป้านี่เด้อเดี๋ยวป้าไปหา ไปแล้วนะคะทุกคนไลฟ์หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ